ฉันเกลียดเมืองนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยความทรงจำที่อยากจะลืม ไปโรงเรียนทุกวัน คุยเล่นกับเพื่อน และกลับบ้านที่ไม่อยากกลับ สักวันหนึ่ง เรื่องราวต่างๆจะเปลี่ยนไปบ้างไหม วันแบบนั้นจะมาถึงจริงๆเหรอ
ข ขนมปังถั่วแดง
เออ
คุณชอบโรงเรียนนี้ไหมคะ ฉันชอบมันมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรในโลกที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ
เด็กนักเรียนที่ไม่เคยเห็นหน้า กับคำพูดที่ไม่ได้ส่งมาหาฉัน บางทีคงกำลังคุยกับใครบางคนอยู่ในใจก็ได้
ทั้งเรื่องสนุกสนุกทั้งเรื่องที่มีความสุขทั้งหมด ทั้งหมดสักวันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ถึงอย่างนั้นแล้วคุณก็ยังชอบที่นี่อยู่หรือเปล่าคะ
ก็ลองหาดูเองสิ
เอ๊ะ
ไม่ว่าจะเรื่องสนุกหรือเรื่องเศร้าแค่ลองออกไปหาดูก็สิ้นเรื่อง เดี๋ยวเข้าไปได้แล้ว แล้วแล้วพวกเราก็เริ่มออกเดิน สู่เนิน อันแสน ยาวไกลแห่งนั้น
透き通る夢を見ていた。柔らかい永遠、風のようなかすかな声が高い空から僕を呼んでいる。このまま飛び立てばどこにだって行ける。
Clannad
重ねた手と手の中に小さな未来が見えたら、光の中揺らめいた言葉も想いも全部遥かな君まで残さず伝えてきっと。
นึกถึงเมื่อก่อนจังเลยนะ
เย้
เจอแล้วโซโนฮาร่าเข็ดแล้วหรือยัง
ได้เปิดซีดีหนวกหูทุกวันมันต้องโดน
แหมถ้าเปิดเบาๆมันก็ไม่ได้อารมณ์นะสิครับ
สก
เย้
เจอแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรือไง
โอคาซากิอย่ายืนเฉยๆสิมาช่วยกันหน่อยอะ
ไม่เอาละเดี๋ยวติดเชื้อบ้า
ไอ้เพื่อนใจไม้สารกรรมเอ้ยยาย ยายแถม
นี่
เย้ย
ย่า
โห
เฮ้ย
เย้ย
เอะอะอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ
เฮ้ยเอาเห็นก่อนเร็ว
บ้าจริงๆเลย ที่จะโดนเพื่อนบ้านด่าน่ะก็ไม่ได้ฉันนี่แหละ
งานดูแลหอคงลำบากน่าดู
คุณมิซาเอะคราวหน้ามาเร็วกว่านี้หน่อยสิครับ
ก็มันเป็นความผิดเธอไม่ใช่เหรอไปสำนึกผิดมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
ตอนที่หนึ่งณเนินที่ซากุระร่วงโรย
ชมรมรักบี้
นี่เสียงเบาแบบนั้นมันไม่ได้ยินหรอก น้อยเจ้าพวกชมรมรักบี้
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดฮะ
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
คิดจะฆ่ากันได้ไงเพื่อน
แกมันขี้ขลาดเกินไปแล้ว
ถ้าตัวต่อตัวฉันไม่เคยหวั่นอยู่แล้วล่ะแต่นี่มันมาเป็นโขลงเลยนะขอดูเถอะหน้าไว้เรียนจบเมื่อไหร่จะเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกเลยล่ะ แล้วตอนนั้นนะโอคาซากิช่วยระวังหลังให้ฉันด้วยล่ะ
ลักกี้ค่อยถีบถนัดหน่อย
อย่าถีบฉันเด้ถีบมนุษย์
ฉันอยู่ฝั่งชมรมรักบี้ว่ะ
แต่แต่เมื่อไหร่เนี่ย
เพราะตอนนั้นนั่นแหละ
อยู่เงียบๆไม่เป็นหรือไง
อ๋อ เย้ย
ให้ฉันถีบกลับให้มา แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผ่านพ้นไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโทษทีขอชาหน่อย
ฉันไม่มีหรอก
ไม่มีเป้าหมายใดๆไม่มีแรงบันดาลใจใดๆทั้งสิ้น ฉันไหวละเป็นแค่วันคืนที่ไร้สีสัน
ที่นี่คือโลกที่ดับสูญไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดเกิดและไม่มีสิ่งใดตาย แม้แต่วันเวลาก็ยังไม่มีตัวตน ถ้าหากผมกำลังมองหาสถานที่เพื่อไปเกิดแล้วก็ คงไม่มีทางเลือกเกิดที่นี่แน่ ในโลกใบนี้มีคนอยู่คนหนึ่ง จะมองเห็นผมหรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้เกิดมาบนโลกนี้ เด็กสาวที่ใช้ชีวิตอยู่ลำพังในโลกที่ดับสูญ เด็กสาวที่อาศัยอยู่ในโลกที่หยุดนิ่งและว่างเปล่า ไม่รู้ว่าทำไม ผมถึงนึกห่วงเธอขึ้นมา
โอคาซากิกับซุโนฮาระยังไม่มาเลยฮะ
อยู่มหกแล้วแท้ๆแต่ไม่สนอนาคตตัวเองเลยเจ้าไงของมันนะ
ช่างมาเถอะช่างมาเถอะเราไม่ว่างจะไปห่วงแทนมาแล้วหน้าห่วงตัวเองดีกว่า
เหรอ หืม
ฮะ
หืม
เออคือโอคาซากิคุง
หืม อะไรเหรอฟูจิบายาชิ
วันนี้โอคาซากิคุงสายอีกแล้วนะ
แล้วไง
ฉันว่าควรมาเข้าเรียนตรงเวลาทุกวันนะคะ
โห พูดยังกับเป็นหัวหน้าห้องงั้นแหละ
ก็ ก็ใช่นะสิคะ ฉันน่ะเป็นหัวหน้าห้องนี่นา
นี่โอคาซากิอย่าทำหัวหน้าห้องร้องเชียวล่ะ
โดนพี่สาวก็อัดเละแน่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันไม่ร้องไห้หรอก
เข้าใจแล้วนะงั้นขอดูอารมณ์พรุ่งนี้ก่อนนะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นฉันจะดูดวงของพรุ่งนี้ให้นะคะฉันดูดวงเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว
อืมเออเออเอาเอา
โอคาซากิคุงพรุ่งนี้สายแน่ค่ะ
อืม อ้าวโอ้ยโอ้ย หาเรื่องกันไงเนี่ย
ก็ไพ่ออกมาแบบนี้ค่ะฉันคิดว่าต้องมาสายแน่ๆเลย
อืม คิดว่าอะไรของเธอเนี่ย
ในขณะที่มาโรงเรียนจะได้พบหญิงสาวผู้อ่อนโยนระหว่างทางแบบโรแมนติกจนทำให้ลืมเวลาและมาโรงเรียนสายนะคะ
เป็นคุ้งเป็นแควเชียวนะเธอ
เป็นลางสังหรณ์ของผู้หญิงค่ะ
น้อยแน่โอคาซากิโทโมยะ
อืมอืม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย โอ้ ป่านนี้เลย
พี่คะ
เคียวเหรอ
เฮ้ย
นายกล้าได้ยังไงมารังแกน้องสาวฉันน่ะฮะ
อ้าย
ไอ้คนไม่เอาทาน
ฉันก็แค่คุยเฉยๆเท่านั้นเองอะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เขาไม่ได้แกล้งหนูสักหน่อยนะคะ
อืม ถ้างั้นก็ดีแล้วนี่ หืม นายให้เรียวดูดวงให้ด้วยเหรอ
อืมเห็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะเจอหญิงสาวผู้อ่อนโยนแบบโรแมนติกซะด้วยสิ
นั่นแน่
วางแผนอะไรอีกเนี่ย
เปล่าสักหน่อยเอาเถอะพยายามเข้ากันแล้วกันนะ
อืม อืม แล้วทีนี้จะไปนั่งกินที่ไหนดี
ผีเหรอ
เออเขาว่าอย่างเฮี้ยนเลยนะเป็นผีนักเรียนหญิงที่ถูกรถชนตายอ่ะ
ตาฝาดไปเองหรือเปล่า
เฮ้ยเรื่องจริงนะเขาว่าเป็นผียังน่ารักเลย
ผีงั้นเหรอ โย่ อยู่คนเดียวเหรอ ไปกินกับเพื่อนๆในห้องเรียนก็ได้นี่ ขนมปังถั่วแดงนี่ฟังอยู่หรือเปล่า
ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังกินอยู่นะ
เออ นั่นสิ
คือว่ามีอะไรเหรอ
แค่สงสัยว่าทำไมถึงมานั่งกินอยู่นี่คนเดียวน่ะ
แล้วคุณน่ะชอบโรงเรียนนี้หรือเปล่าคะ
ก็ไม่ชอบเท่าไหร่หรอก
แต่ฉันน่ะชอบโรงเรียนนี้ที่สุดเลยเพราะเมื่อก่อนมีทั้งเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ที่สนิทด้วยแต่ว่าตอนนี้มัน
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ปีที่แล้วฉันต้องหยุดเรียนไปนานมากๆเพราะฉะนั้น
สามชั้นงั้นเหรอ
ค่ะ ดันซ้ำฉันซะได้ <laughs> คนที่ฉันรู้จักก็เรียนจบไปหมดแล้ว ตอนนี้โรงเรียนก็เลยมีแต่คนที่ไม่รู้จัก รู้สึกเหมือนเป็นอุราชิมะทาโร่เลยล่ะค่ะ เออขอโทษนะคะเพิ่งเจอกันก็เล่าเรื่องแปลกๆไปซะแล้ว
เธอก็เลยบ่นพึมพำอยู่คนเดียวงั้นเหรอ แล้วเธอไม่มีชมรมอยู่เหรอ
ค่ะ จริงๆแล้วฉันอยากเข้าชมรมการละคร แต่เพราะฉันป่วยออดออดแอดแอดคงไปเล่นละครกับเขาไม่ไหว
ลองดูเท่าที่ไหวก็พอนะเลิกเรียนแล้วก็ลองมาที่ชมรมการละครสิ
แต่ว่า
อ๋อดูนั่นสิ
อะ
ลองดูตรงนั้นสิ เอาจะตีหน้าเศร้าเดี๋ยวก็หาเพื่อนไม่ได้หรอกยิ้มหวานๆแล้วก็โบกมือให้เขาสิ
เอ๊ะ
อ๋อแล้วเข้ายิ้มกว้างๆเลย อ๋อ มองไม่เห็นงั้นเหรอเนี่ย
คงเพราะฉันอยู่ในห้องก็ไม่ค่อยเด่นอยู่แล้ว อะไรเหรอคะ
เฮ้ยมานอกแล้วไง วู้สุดยอดแรงจริงๆไง
ซิโนฮาระเขาฮือฮาอะไรกัน
มีมวยฟรีไงเล่าพวกโรงเรียนอื่นมันขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาเรื่องนะยัยแล้วมาทำแป้อะไรบนหัวฉันเนี่ย ฉันจะเข้าไปสั่งสอนละมั้งนะ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ
ถ้าจะมองภาพรวมที่นี่ถือเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งในเมือง ก็มีพวกที่หมั่นไส้อยู่บ้างละ
นั่นนายจะไปช่วยเหรอ
แค่ทนดูเฉยๆได้ไงเล่า
คุณโทโมโยะน่ะไม่เป็นอะไรอยู่แล้วล่ะค่ะ
อ๋อโทโมโยะ
ไม่รู้จักเหรอคะย้ายเข้ามามห้าเมื่อใบไม้ผลิที่แล้วคุณสคางามิโทโมโยะไงล่ะคะ
เก่งเหนือมนุษย์เลยล่ะค่ะถ้าไม่เก่งจริงนะเข้าไปจะเป็นตัวถ่วงเปล่าๆเนาะ
แต่แบบนี้มัน
ฉันไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่โต รีบกลับไปซะก่อนจะเจ็บตัว ถ้ายอมกลับไปดีๆฉันจะไม่เอาความ พวกนายก็คงไม่อยากเจ็บตัวฟรีใช่ไหมล่ะ
หยามกันนี่หว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หยามกันนี่หว่า
เฮียว ชัยโย
เท่ระเบิดเลย
เกิดอะไรขึ้นนะ
คนเมื่อกี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนสินะคะ
มาเอรอบเดียวกับเธอแท้ๆแต่เป็นคนดังไปซะแล้ว แบบนี้มันอยู่ที่ตัวบุคคลแล้วล่ะ
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อะไรเนี่ยเรายังมีหน้าไปสอนคนอื่นอีกเหรอ พอดีกว่า ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เออเออค่ะคือว่า
หืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฉันชื่อโอคาซากิโทโมยะอยู่ห้องดี
ฉันชื่อฟุรุคาวะนางอิสะอยู่ห้องบีค่ะ
ยินดีที่รู้จักนะ
ค่ะยินดีเช่นกันค่ะคุณโอคาซากิโทโมยะ
เฮ้ยโอคาซากิ
อ๋อ
เดี๋ยวมาด้วยกันหน่อยสิ
จัดฉากเหรอ
แม่นแล้วผู้หญิงจะไปชนะผู้ชายได้ยังไง เอาเงินจ้างให้พวกนั้นล้มมวยใช่ไหมล่ะจะได้เป็นคนดังไงล่ะ หรือว่าไม่ได้ใช้เงินแต่ใช้อย่างอื่นเป็นผู้หญิงเนี่ยดีเนอะเปลืองตัวนิดหน่อยก็ทำให้ผู้ชายโง่ๆตามต้อยๆแล้วล่ะ
เป็นใครอ่ะพวกมหกน่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อโซโนฮาระกับโอคาซากินะ
เอางั้นก็ได้ปกติฉันไม่คิดทำร้ายคนโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าจะขออัดนายเป็นกรณีพิเศษก็แล้วกันนะ
อุ้ยไม่ต้องทำเป็นเก่งไปก็ได้จริงๆเขาอ่อนแล้วใช่ไหม
จะถือเป็นการป้องกันตัวเองแล้วกันเข้ามาได้เลย
มั่นใจซะเหลือเกินนะ ไปเกิดใหม่ไป
ในตอนนั้นเองฉันก็นึกขึ้นได้ว่า ครั้งหนึ่งในเมืองนี้เคยมีเด็กสาวผู้งดงามและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ คอยจัดการสั่งสอนคนชั่วที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน เขาลือกันแบบนี้ละ
บอกตอนนี้สายไปแล้วครับ
เท่สุดๆไปเลย
อย่าโผล่หน้ามาอีกนะ
บ้าที่สุด
ที่ชั้นสามของตึกเก่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นห้องของชมรมสายวัฒนธรรม แม่นี่คงมีไฟขึ้นแล้วมั้ง แฮมเบอร์เกอร์
ขออนุญาตค่ะ
อ๋อ
คุณโอคาซากิมาด้วยเหรอคะเนี่ย
อ๋อ
แล้วมือนี่คืออะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร ลืมไปซะสนิทเลย ชมรมการละครถูกยุบไปตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาแล้ว
ได้ยินว่าเมื่อก่อนสมาชิกก็มีน้อยมากอยู่แล้ว
แค่ชมรมถูกยุบไปถ้าทุกอย่างพร้อมก็เปิดชมรมใหม่ได้นี่นะ
งั้นเหรอคะ
ลองหาสมาชิกเพิ่มดูไหมล่ะฉันจะคอยช่วยอีกแรง
คุณโอคาซากิ ทำไมถึงดีกับฉันขนาดนั้นล่ะคะ เพิ่งเคยเจอกันแท้ๆ
ทำไมนั่นเหรอ ทำไมกันนะ อ๋อ
นั่งดีๆอย่าเล่นสิลูก
ขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อแล้วเจอกัน
เออคุณโอคาซากิ
อ๋อ
บ้านของฉันเป็นร้านขนมปังที่อยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะนี่เอง ถ้าไม่รังเกียจแวะมาหากันบ้างนะคะ
ถ้ามีโอกาสจะลองไปนะ ดีครับ ไม่มีใครอยู่เหรอ
นั่นคือสินค้าใหม่ของสัปดาห์นี้ค่ะ ลองชิมดูก่อนก็ได้นะคะ
พี่สาวของฟุรุคาวะเหรอหรือว่าคุณแม่
ชิมได้เลยค่ะไม่คิดเงินมันเป็นของเหลืออยู่แล้วคอนเซ็ปต์ก็คือความสงบค่ะ
ความสงบ ถ้าอย่างนั้น ผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ อ๋อ
อ่า
อืมอืม อืมอืม
ข้างในเนี่ยเป็นไส้ข้าวเกลียบค่ะมีชื่อว่าขนมปังข้าวเกลียบค่ะ
เส้นเรื่องตั้งชื่อว่ายอดแล้วแต่เส้นเรื่องขนมปังยอดกว่าอีกแฮะ
ใช่ไหมล่ะคะ
อืม
<laughs> วัดกันที่ไอเดียนะคะ
อืม
เออคือว่าเออเป็นไงบ้างล่ะคะ
เป็นไงนั่นเหรอ ผมขอพูดตรงๆเลยแล้วกันไอ้นี่มันล้มเหลว
ฮะ เออไม่อร่อยเลยเหรอคะ
เรื่องรสชาติก็มีปัญหาแถมยังกินยากซะอีก ไม่แปลกใจเลยที่ขายไม่ออกอะ เออ กุย
ขนมปังของฉันขนมปังของฉัน
เดี๋ยวสิ
เป็นธรรมดาที่จะขายไม่ออกสินะคะ
ดี เออ ลูกก็ไปอย่างแม่ก็ไปอีกอย่างอย่างน้อยๆบอกว่าพ่อคงจะคุยรู้เรื่องมั่งนะ
เฮ้ย
อะไรเล่า งานเข้าแล้วไงเรา
อย่าไปพูดคำต้องห้ามเขาซ้อนได้
เฮ้ยเออ
กินกินเข้าไปแล้วบอกว่าอร่อยอร่อยก็พอแล้ว รักษาน้ำใจจะทำเป็นไหม
เออ
ความเป็นจริงนะโหดร้ายเสมอ และอีกอย่าง การพูดไปตรงๆแบบนั้นน่ะ มันน่าสงสารรู้ไหม เพื่อนบ้านแถวนี้เขาก็บอกว่าอร่อยกันทั้งนั้นเข้าใจไหมว่าเรื่องนี้มันเป็นกฎเหล็กเด็กจะต้องเชื่อฟัง
จะ เออเออ เออ
ไม่งั้นเละเป็นโจ๊กแน่จำเอาไว้ ฮะ เครื่องแบบโรงเรียนเดียวกับลูกสาวฉันนี่นะ หรือว่าแกจะเป็นเพื่อนของนางอิสะเหรอ ทีหลังก็รีบบอกสิเจ้าบ้า
ขอโทษนะคะทำเรื่องน่าอายต่อหน้าเพื่อนลูกสาวซะได้
<laughs> อย่าคิดมากเลยซานาเอะเจ้านี่มาดูเอ๋อจะตายไปป่านนี้คุณจะลืมหมดแล้วละมั้งนะ
อ๋อ
ไปทำแบบนั้นกับแขกได้ยังไงกันคะคุณ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้
ยังไงก็น่ายินดีออกที่นางอิสะพาเพื่อนมาบ้านตั้งแต่ต้นเทอมแบบนี้น่ะ
แถมเป็นเพื่อนผู้ชายด้วยนะคะคุณอากิโอะ
ว่าไงนะเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย
เพิ่งจะรู้หรือไงเนี่ย
เขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้นะคะ
เชอะใครจะยกนางอิสะให้ขี้ก้างนี่กันเล่าไปเลยไปเลย
ถ้างั้นผมขอตัวก่อน
นี่แกเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยลูกผู้ชายมันต้องตามตื้อสาวที่ชอบจะสุดกำลังสิแต่ยังไงฉันก็ไม่ยกให้อยู่ดีนั่นแหละ
เอ้ย
อ๋อสนิทกันซะแล้วเหรอคะ
แน่นอนอยู่แล้วเพื่อนกับลูกสาวจะทิ้งทิ้งกว้างๆได้ยังไงเย
เย้
้ เป็นไรหน้าตาลอยเชียวฮะ
เออเปล่าครับแต่ครอบครัวสุขสันต์แบบนี้ผมไม่เข้ามายุ่งจะดีกว่า
<laughs> สนิทกันจะเล่นมุกแรงๆได้แล้วเห็นไหมเนี่ย
จริงด้วยยังไม่ได้ถามชื่อเลยนี่นา
คุณโอคาซากิค่ะคุณโอคาซากิโทโมยะ
เชื่อชื่อฟังดูกระจอกจังเป็นโอคาสกิกิงกะดีกว่า
ดีเลยค่ะขอเรียกว่าคุณกิงกะได้ไหมคะ
งั้นเปลี่ยนนามสกุลเป็นไดอูจูไปเลยไหมล่ะไดอูจูกิงกะชื่อเท่ดีไหมล่ะ
ชื่อของผมคือโอคาซากิโทโมยะ
ไอ้หมอนี่ขี้โวยจริงฮะ ซาเอะมีชื่ออะไรเจ๋งๆมาล่ะ
นั่นน่ะสิคะ ลองเติมอะไรไปหลังชื่อดูไหมล่ะคะ ไม่ใช่แค่ยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่ว่าต้องก้าวข้ามกระแสแห่งกาลเวลามาแล้วโอคาซากิโทโมยะเอเทเนอร์
โอ้เจ๋งดีนี่นะแต่แต่วันนี้ใช้ชื่อนี้นะเอเทอร์นอล
โอ้ พิลึกเกินไปแล้ว ขอบใจนะจากตรงนี้ฉันกลับเองได้แล้ว
ขอโทษนะคะที่ขอให้อยู่ซะดึกเชียว
รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกัน
เอ๊ะ
ไม่คิดว่าจะมีครอบครัวแบบนี้ สนิทกันมากเลยนะ
อย่างนั้นเหรอคะ ฉันว่ามันธรรมดาออกนะ
ไว้เราเจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะ
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้โลกจะเคลื่อนเข้าใกล้ดาวอังคารในระยะห่างเพียง ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านกิโลเมตร ตามที่ทุกท่านทราบกันดีว่าดาวอังคารนั้นวงโคจรอยู่ถัดไปจากโลก
นี่พ่อ ถ้าจะนอนก็นอนให้เป็นที่สิ
และในทุกๆสองปีสองเดือนดาวเคราะห์ทั้งสองจะ
นี่พ่อครับ
อืม
เคลื่อนเข้าใกล้กันในลักษณะนี้
อ่า
และที่เข้าใกล้กันถึงขนาดนี้นั้นนับเป็นครั้งแรกในรอบ
เออ ฉันนี่แย่จัง
หกหมื่นปีทีเดียว
ทำให้โทโมยะคุงต้องลำบากอีกแล้วสินะ
ตอนที่ฉันยังเด็กแม่ก็เสียไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เลยทำให้พ่อ ตกเป็นทาสเหล้าและการพนัน จนสุดท้ายก็หยุดทำงาน
ถ้าหากไม่รังเเกียรติ
เออเออ
จะให้ฉันพาคุณไปไหมคะ
ฮะ
ไปสู่สถานที่ที่คำขอของเมืองนี้จะเป็นจริง
เออ
団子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 大家族。やんちゃな焼き団子、優しいあん団子、みんなみんな合わせてひゃくにん家族。赤ちゃん団子はいつも幸せの中で、年寄り団子は目を細めてる。仲良し団子、手をつなぎ大きな丸い輪になるよ。街を作り団子星の上、みんなで笑い合うよ。うさぎも空で手を振って見てるでっかいお月様。嬉しいこと悲しいことも全部丸めて。
โอคาซากิวันนี้โดดเรียนกันเถอะวันนี้วันเสาร์เรียนแค่ครึ่งวันอยู่แล้วนี่
อีกนิดก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ ไปรอที่ห้องชมรมก่อนนะคะ
เรียบร้อยไร้รอยขีดข่วน ฉันจะไม่คิดค่าซ่อมกันแล้วกันนะ
ตัดสินใจได้แล้วล่ะ ไม่มีอะไร ลืมลืมมันไปซะเถอะ
ทำคนเดียวเหรอ?